นี่เหรอ Nissan Kicks e-Power และดียังไงอ่ะ
นี่แหละครับ Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ดูๆแล้วก็ไม่เห็นมีที่ชาร์จแบตเลยจะชาร์จแบตตรงไหนเนี่ย
นี่คือมอเตอร์ขับเคลื่อนไฟฟ้า Nissan e-Power หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า ใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟและเก็บไฟไว้ในแบตเตอรี่ครับผม
ก็จะบอกว่าเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ก็เลยไม่ต้องไปเสียเวลาเข้าสถานีชาร์จเป็นชั่วโมงชั่วโมงว่างั้น
ใช่ครับ
เครื่องยนต์เนี่ยคลิกนะนะแต่จะรู้ว่าว่าภายในอ่ะคลิกหรือเปล่า
มาไงครับพี่ ขอโทษ ขอโทษ
โหข้างในก็คลิกเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องระบบความปลอดภัยอ่ะคลิกหรือเปล่า
คลิกแน่นอนครับ หลักๆเลยจะมี cruise control อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีเตือนการชน มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้าซ้ายขวา แล้วก็ม่านนิรภัยให้ เบรกมือออโต้โฮครับผม
โอเคโอเคเรื่องระบบความปลอดภัยอ่ะนิสสันเขาอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่พี่ห่วงเรื่อง entertainment พี่เป็นคนชอบฟังเพลงมากเลยอยากจะรู้ว่าคันนี้จัดเต็มหรือเปล่า
จัดเต็มแน่นอน เดี๋ยวผมจัดให้ นี่นะครับ เป็นหน้าจอของ Nissan Kicks ของเรานะครับ
อื
เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด
ม
แปด นิ้ว สามารถฟังเพลงได้จาก Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม และที่สำคัญเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วย ดู Google Map จากในนี้ก็ได้นะครับพี่
อืม
และที่สำคัญนะครับพี่ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยสุดยอด ไม่เชื่อพี่ลองเปิดดูได้เลยครับ
อืม น่ารักอะอยากจะรู้จักมองมาขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทัก
นักร้องคนนี้ผมชอบมากเลยนะพี่ พี่เว
เวไทยอะไร
เวไทเทเบีย
โอเคเรื่องระบบ entertainment อะโดนใจพี่แล้ว
ใช่
แต่มีอะไรเสนออีกไหมที่มันโดนๆอ่ะ
นี่เลยครับพี่ กล้องรอบคัน สามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นอกจากกล้องรอบคันเนี่ย มองด้านบนครับพี่ กระจกมองหลัง ไม่ใช่กระจกธรรมดานะครับ
ก็เนี่ยก็เห็นเป็นกระจกธรรมดาทั่วไปเนี่ย
ถ้าพี่มากับเพื่อนนะครับพี่
อ๋อนั่นเพื่อนเพื่อนพี่เหรอสมมุติครับแล้วเวลาไปเที่ยวกันเยอะๆนั่งข้างหลังอย่างนี้แล้วกระจกมองหลังจะมองไง
ไม่ใช่ปัญหาครับพี่ พี่แค่ผลักกระจกมองหลังเนี่ยมาด้านหน้าครับ
มองอะไรครับพี่
เป็นไงบ้างครับพี่
อืมก็คลิกแล้วนะแต่
เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยพี่
กระโดดหน้าดูเลยเนี่ยไปลองขับกัน เนี่ยหน้าปัดเขาขึ้นว่าการไหลเวียนพลังงานอยู่เนาะ
มันคือการทำงานของระบบ e-power ของเราครับผม
ขอลองหน่อยนะว่าแรงหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย พี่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  โอเค ถูกใจจองเลยแล้วกัน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไปกับ Nissan Kicks
จองเลยไหมครับพี่?